อะแม่ดีกันแล้วเหรอ
เอา
มีคนบอกว่าเขาตกข่าว เอ้าทำไมไม่เอาขวดอย่างนั้นมาล่ะ
เป็นน้ำขวดใหญ่น้ำแร่
ก็น้ำแร่ก็ดื่มได้
พี่เจ๊กดื่มขวดใหญ่เลยเหรอเดี๋ยวเอาให้
เออ เป็นขวดแก้วเหรอ
ใช่
เห็นปะล่ะเขาบอกแล้วว่าเขาจะ
อ่ะ
มองเฟอร์โอเคมา เขาจะได้กินยาด้วยเดี๋ยวเขากินยาตอนนอนดีกว่า อ๋อ
รับอะไรเพิ่มไหมคะ มีอันนี้ด้วยนะอยากกินไหม
อยากได้คนเสิร์ฟอะ
แอปเปิลอาบยาพิษ
ไม่เอาอยากได้คนเสิร์ฟอะ อาบน้ำหน่อยสิ
ได้แล้วน้ำก่อน เดี๋ยวเสิร์ฟให้
<laughs> อยากได้คนเสิร์ฟอะครับช่วยไปอาบน้ำให้หน่อยได้ไหมครับ ทุกคนขอของขวัญหน่อย ชอบ feel แบบห้องนอนแบบนี้จังเลย เสียงหัวเราะแบบแฮ่ๆมีคนบอกทุกคนไปดูคลิปดูรูปด้วยนะช่วยไปกดไลค์กดอะไรให้กำลังใจกันบ้าง
เยอะ
ลงอะไรไปตั้งเยอะแยะเลยวันนี้ขอบคุณนะคะโอ้ยมดจะขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้
เฮ้ยเขาทำรูปน่ารักมากเลย
ใครทำให้
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน
น่ารักมากขอบคุณครับ
อะไรนะ ก่อนเข้าราชบุรีจะแวะกินอุ้ยขอบคุณพี่ไอซ์ค่ะโอ้พี่ไอซ์คนนี้ส่งของขวัญให้บ่อยมาก จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ มาอยุธยาต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือพาแฟนกินก๋วยเตี๋ยวเรือสัก2 จานชอบก๋วยเตี๋ยวเรือแบบ feel บ้านๆนะอร่อย จริง ก๋วยเตี๋ยวเรือใกล้ฉันเลย search เลย ร้านไหนอร่อยสุดคะก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาทุกคนแนะนำหน่อยสิ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาร้านไหนที่อร่อยสุดเอาแบบ feel แบบร้านแบบโบราณโบราณบ้านๆนะชอบกิน feel ประมาณนั้นอะ มีปะ หวานจังค่ะพี่แพร แม่นอนดึกจังเดี๋ยวก็จะนอนแล้วค่ะแป๊บนึง คลองสระบัวเหรอ ก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสระบัวโอ้ยเหมือนเราเคยไปมั้ง คุ้นๆโอเคคลองสระบัวนะแต่ลองตั้ง GPS จากนี่ไปที่ไปราชบุรีกี่ชั่วโมงนะ
ราชบุรีได้
กลัวจะ3 ชั่วโมงจังเลยอะ เหมือนว่าเคยไปริมคลองใช่ไหม คลองสระบัวที่มันอยู่ริมคลองป้าเหมือนเคยไปอ่ะ
3 ชั่วโมง
ใช่ปะเออ
อ๋อเราต้องเข้ากรุงเทพไง
เหรอ
ใช่เราต้องเข้ากรุงเทพเพราะว่าเรามาจากกรุงเทพมาทางนี้ไง
ใช่3 ชั่วโมงอ่ะ งั้นเที่ยงเราต้องไปเลยลีลาไม่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินเอา
ใช่เราต้องออกเที่ยงละ
ทุกคนไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันเวลามันไม่ได้พรุ่งนี้ต้องไปหาพี่หมอ ไปหาพี่หมอสักนิดนึงฉีดโบอะไรใดๆ แฟนไปจันทร์ด้วยไหมไปค่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
ไปครับต้องไป
ไปเสร็จจากคลินิกก็กลับบ้านเลย
จะไปหาแม่
แม่ใคร
แม่เธอด้วยแม่เราด้วย
ครูชินมา ไหนคะคอมเมนต์ครูชิน
ครูชินมาทำอะไร
เอามานี่สิ มาเลยไหนคอมเมนต์ไหนอะ
ไหนครูชินดูก่อนนี่ไง555นี่ชินชินนี่ <laughs> ครูชินไม่ต้องคิดถึงนะ
เออ
ครูชินอยู่กับลูกไปก่อน
ครูชินเขาบอกเขาพ้นทุกข์จากเธอแล้ว
เอา ดีใจด้วยนะคะ น่ารักไปจัน
แล้วก็บอกครูติ๊กก็มา
ไหนคุณติ๊ก คิดถึงคุณติ๊กจังเลย ฝากด้วยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะจัดการให้อย่างหนัก
เฮ้ยคิดถึงครูชินเด้ คิดถึงครูพี่เลี้ยงเด้ สดใส น่ารักทั้งสองไหนคุณติ๊กมาไหม
มาเมื่อกี้มา มีคนบอกว่า เพจเล่นไม่ได้
จบเลยเออสงสารแกดิ
ทำไมอ่ะ
แกโดนแฮกมั้ง
เอ้า
คนติดตามเชื่อไหมว่าแกทำเพจอ่ะอุ้ยพูดไม่ได้แกทำอ่ะ ไม่ถึงเดือนอ่ะคนติดตาม10,000อ่ะ เร็วมาก
เอาแล้วไม่โดนแฮกอ่ะ
ไม่รู้ เร็วมากเลยนะพอแบบเดือน
ไม่ครูชินอ่ะน่าจะต้องไปนี้หรือเปล่าไปส่งลิงก์ส่งอะไรให้มิดหรือเปล่า
ไม่ถึงเดือน มิดใช่ไหม
ใช่
แกทำเร็วมากเลยนะ
ไปเอาคนนอกเข้ามาเป็นแอดมินใช่ไหม
ไม่นะแกทำเอง
หรือส่งลิงก์ให้ใครอะไรอย่างเงี้ย
เสียดายอ่ะ แบบ1 เดือนได้10,000คนติดตามอ่ะทำได้ยังไง ทำแบบนี้คนโสดจะอยู่ยังไงคะก็ ยากหน่อย อยู่ไม่ได้ก็ <laughs> ต้องอยู่
<laughs> นึกว่าอยู่ไม่ได้ก็ตายไปนะ อ๋อพูดดีนะอยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ถือว่ายังรู้จักพูดอยู่นึกว่าบอกว่า
ไม่มีครับกำลังติดต่อเอาคืนอ๋อ
อ๋อโอเค เธอเอากระเป๋านั้นเขาหน่อยจะกินยาแล้ว
นี่เหรอ
ไม่ใช่กระเป๋าอัน น่ารักมาก
แน่นอน
มีแฟนน่ารักมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ความรักที่เกิดขึ้นมานั้น รอไป ไปคนโสดไปนอนส่งของขวัญมาค่ะ แฟนเขาเปิดเพลงอะไรฟังก็ไม่รู้
โยโยโย
ปวดหัวกุมฮะ ไหนมาเต้นให้ดูดิเต้นข้างหลังดิ
เอา
มาเต้นเต้นเมื่อกี้เลย
ไม่เอาเขิน
เต้นเร็วๆหนึ่งแมตช์
ไม่เอาคนดูเยอะ
ไม่เอาหนึ่งแมตช์เร็วๆหนึ่งแมตช์เหมือนเมื่อกี้อ่ะอันนี้เมื่อกี้ทำไงนะเมื่อกี้ทำท่าอะไรนะ
คนเยอะ
ไหนเมื่อกี้เต้นยังไง
พอแล้ว
เบื่อมีแต่วัยรุ่นมาชอบเต้น
คิดฮอดแต่ไอ้แต่ใส่ไปฮอดเขา
ไม่ต้องไปชมนางไม่ต้องไปชมนางว่าหล่อว่าอะไรเดี๋ยวนางเหลิง
คอย
ปวดหัวกุม พอแล้วฮักไป
อู้เสียงโคตรดีอ่ะ
เข้ามาทันคุ้มครอง นี่เอาน้ำมาแทนหัวใจ
ก็บอกเคยสมหวัง
ทำไมต้องอิจฉาฉันที่ได้แฟนหล่อทำไมไม่อิจฉาฟอร์ดบ้างที่ได้เมียดีอย่างดิฉัน ทะลึ่งตึงตัง เป็นเด็กเป็นเล็ก อย่าหลอกเด็กบุรีรัมย์นะโอ๊ยมีแต่เด็กจะหลอกฉัน
อี
มีแต่เด็กจะมาหลอกมาอะไรฉัน ฉันเหรอจะมาหลอกเด็กได้ไงฉันแก่แล้ว
คนใหม่ก็จะไม่เข้าไปฟัง ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า มันขาดลำโพงไม่ได้ เวลาแบบอาบน้ำไม่มีเสียงเพลงแล้วเหมือนจะขาดใจ คุณเลิกแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป เก็บมาจนหัวใจเสีย
แพรรี่อยู่กับใครอยู่กับแฟนค่ะ อยู่กับแฟน
โอ้
ไปละนางไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวผัดกัน เดี๋ยวนางอาบเสร็จดิฉันไปอาบบ้างดิฉันก็ยังไม่ได้อาบ จะมาร์กหน้าด้วยค่ะวันนี้จะมาร์กหน้ากัน เดี๋ยวจะสร้างช่อง TikTok ใหม่อีกช่องหนึ่งนะ กุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป นู่นแฟนไปไหนนู่น อะไร
เตรียมชุดก่อน
เตรียมชุดเตรียมอะไร ไปเรื่อยๆค่ะไม่ได้มีแผนอยู่ในหัว ไปเรื่อยๆ อย่าแช่อ่างนานนะ
ไม่นาน
อย่าแช่อ่างนาน
ทำไมรู้ว่าจะแช่
ฮะ
ทำไมรู้ว่าจะแช่
ก็อ่างมันน่าแช่ เธอโทรศัพท์เขาอีกอันนึงอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋า
เอาเขาหน่อย
ตรงนี้เอง
ไอโฟนอีกเครื่องนึง อ๋อเธอจะว่าเขาขี้เกียจใช่ไหมที่เขาใช้เธอ
ไม่ตรงนี้เอง
เอ้าไหนอะไอโฟนอีกเครื่องนึงอะ
ชาร์จแบตอยู่
ไม่ใช่อีกเครื่องนึงของเขาอะ
เอา
ไอโฟน16 Pro Max อยู่ไหน เดี๋ยวหาเขาน่าจะอยู่บนที่นอนแหละ
เดี๋ยว
ไม่อยู่บนที่นอนปะนี่ไง
โอ้
โอ้
เลยเจ๊หนอ
เต๊ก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 ตบสลบ
เฮ้อ มึงดีใหญ่
เต๊กเต๊กเต๊กตบสลบ
เฮ้อ มึงดีใหญ่
เดี๋ยวปั้นช่องใหม่ก่อน
เอาดิ
จ้า ก็ช่องนี้ตะกร้ามันหายอ่ะ ฟอร์ดใช้ดีจริง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กุหลาบเราเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป มันต้องใช้เบอร์เลยวะ สมัครยังไงให้มันง่ายดีทุกคนเดี๋ยว
ก็เข้ากลับมานี่ไง
กำลังจะ
LINE อ่ะ
อะไร LINE คืออะไร
ร้อยร้อยร้อย
3,000 คนนอนกันดึกนะคะ นอนกันดึกจังเลย
บางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ
สวัสดีทุกคนเลย ได้ละ
ได้ไหม
ใช่ใช่กำลังสมัครอยู่แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ใจเย็นๆทุกคนไม่ต้องร้องไห้นะ ทุกคนไม่ต้องร้องไห้
เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ
ไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา
บางคนก็เรียกเรเก้ เรียกสกาหรือว่าเรเก้
ช่องนี้จะตั้งชื่อว่าแพรรี่ฟอร์ดเลย
ฟอร์ดแพรรี่ได้ไหม
ได้เอาให้ชื่อแฟนขึ้นก่อน Ford and Perry ไปเลยนะคะทุกคน ช่องนี้จะเป็นชื่อ at ช่อง at Ford and Perry จบ จบให้มันรู้กันไป นะ ดีไหมทุกคน <laughs> Ford and Perry จบ กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป เดี๋ยวเจ้าวันนี้ แป๊บนึงนะคะ เอารูปคู่ต้องเอารูปคู่ ต้องเอารูปคู่รูปนี้ ต้องเอารูปคู่เป็นรูปนี้ ทุกคนขอเจ้าเข้าใจให้หน่อยรูปคู่จัดไปโอเคเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แก้ไขโปรไฟล์ก่อน ให้ทุกคนไปติดตามมันจะได้ไลค์ได้ไม่ใช่อะไร ปักตะกร้าเอ่ยอะไรเอ่ยใดๆเอ่ย ช่วยกัน support กันบ้างอะไรกันบ้าง นี่ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ไปติดตามนะ เดี๋ยวให้ไปติดตามนะโอเคไหม เดี๋ยวให้ไปติดตาม นี่ทุกคนมา ทุกคนมาเร็ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปักก่อน นี่ทุกคนฝากช่องนี้ด้วยปะ ทุกคนค่ะสวัสดี 2,100 คนสวัสดีช่วยไปกดติดตามช่องนี้ให้หน่อยเร็ว นะ วุ้ย ผู้ติดตามเข้าติดตามอีเหี้ยเร็วมาก เดี๋ยวอัพโหลดคลิปก่อน อัพโหลดคลิปอะไรดีอ่ะอันนี้แล้วกัน ติดตามให้หน่อยติดตามให้หน่อยเอาไว้ลงคลิปลงอะไร นะ เกี่ยวกับวันไหม ทุกคนฝากติดตามหน่อยฝากติดตามช่องใหม่หน่อยเร็วขอรวมพลังโซเชียล ขอรวมพลังโซเชียล ติดตามแล้วขอบคุณค่ะ ขอรวมพลังโซเชียลหน่อยเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะคะ ไป
ขอยาสีฟันหน่อย
เอาสิ อย่าเดินมานะเดี๋ยวไลฟ์บิน
ไหนอ่ะ
อยู่ในกระเป๋านั้น
นี่เหรอ
ใช่มีปะ
มี
ทุกคนฝากช่องใหม่หน่อยนะคะ ผู้ติดตาม เท่าไหร่แล้ววะ400แล้วทุกคนติดแล้วติดแล้วแล้ว ฝากติดตามช่องใหม่หน่อยค่ะที่ปักหมุดค่ะ แม่แม่ขาแม่แม่ขาไปเร็ว472ท่านแล้วไป472ท่านแล้วไปเลย หมุดอยู่ข้างบนไปติดตามกันไป ติดตาม500คนแล้วไป500คนแล้ว เดี๋ยวจะลงคลิปฟอร์ดให้ดูเดี๋ยวลงคลิปฟอร์ดให้ดู ไปจ้ะ ติดตามแล้วโอเค 1,800 คนไป ช่วยกันนะคะทุกคนจ๋าแม่แม่จ๋าไป เอ็นดูผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ด้วย เอ็นดูผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างนี้ด้วย มันยังไลฟ์ไม่ได้อะเธอ มันต้องสมัคร3 วันก่อนปะถึงมันจะไลฟ์ได้ เนี่ยไม่ได้ยังไลฟ์ไม่ได้ ขอ1,000 คนขอ1,000 คนค่ะไป1,000 คนค่ะ1,000 คนนะคะ